สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปปลูกหญ้านวลน้อยก็เพื่อที่จะเอาเก็บไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆหรือว่าลูกหลานได้ดูว่า คือสวน Relax Garden Cafe แห่งนี้นะครับ มีการ ทำสวน ด้วย สองมือของเราและก็น้ำพักน้ำแรงเป็นอย่างไรบ้างลองมาติดตามกันนะครับ ก็เริ่มจาก พวกเราก็ตามไปดูกันนะครับว่าจริงๆแล้ว เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับในการที่จะช่วยให้เรานั้นเบาแรงนะครับตอนนี้เราก็มี เครื่องยนต์นะครับคือรถไถเดินตามเนี่ย ยี่ห้อโปโรนะครับซึ่งเราซื้อขนาดเล็กมาเหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรมแบบขนาดย่อยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยว ผมจะพาพวกเรามาชมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับ ตรงร้าน Relax Cafe ของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับแต่ก็มีต้นกาแฟอยู่เจ็ดต้นนะครับแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆอาทิเช่น พวก ต้นเข็มเจ็ดสีแล้วก็พวก จังแล้วก็ มีทองอุไรแล้วก็ มะพร้าวบ้าง ต้นปาล์มบ้างละ และก็รวมทั้งต้นมั่งมี ทีนี้ เรา กำลังจะปรับดินตรงนี้นะครับให้พร้อม ปลูกเพราะฉะนั้นการปรับดินเนี่ย ก็มีความจำเป็นมากๆนะครับที่จะต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะรถไถเดินตามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ออกไป ลุยกันนะครับ ไปเอารถไถเดินตามนั้น มาสู่ สนามหรือว่ามาสู่ พื้นที่ที่เราจะทำการปรับปรุงนะครับ ก็ลองทำเท่าที่รู้ แล้วเราก็รู้วิธีทำ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับแต่การเก็บภาพเก็บรายละเอียดหรือว่าเรื่องราวต่างๆไว้เนี่ย ก็หวังที่จะให้ เพื่อนๆหรือว่าลูกหลานได้รู้ว่า สวนแห่งนี้ จริงๆแล้ว การ จ้างงานหรือว่าจ้างวานให้กับ คนงานหรือว่าผู้รับเหมาเนี่ยดำเนินการเนี่ยก็มีอยู่หลายส่วน แต่อะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้นะครับเราก็ทำเองไม่ว่าจะเป็นการเก็บกวาดขยะ หรือว่าการเอา ต้นหมากรากไม้ ที่เราพอจะปลูกได้เนี่ย เราก็พยายาม ทำเองบ้างเพราะว่าการที่เราได้มีโอกาส ปลูกต้นไม้เองหรือว่า มีการ ทดสอบการใช้ปุ๋ย จะทำให้เราเกิดทักษะ ทักษะที่เราได้ทำไปแต่ละครั้งเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักหรือว่าการปลูกพืช หรือปลูกต้นไม้ก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรา เรียนรู้ควบคู่ไปความรู้เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ใน YouTube มีเยอะมากนะครับ แล้วก็หลายท่านก็คงจะรู้แล้วว่า อยากค้นหา หาเรื่องราวอะไรก็ หาอากูหรือ Google นะครับซึ่งใน Google เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับ ในทุกวันเวลาเนี่ย เรามีช่างอันนี้ก็เป็นช่างผังนะครับ มาติดตั้งกระจกนะครับ รวมทั้ง การเตรียมที่จะ จัดการร้านกาแฟนี้ให้สมบูรณ์มากขึ้น ทีนี้ผมก็จะพาพวกเราเนี่ยเดินไปเอา รถไถนานะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็ เอาเขาเข้ามาในพื้นที่นะครับ
It's been a long week, dead on my feet, I'm in it deep. Could use a break, some time away, go out and play. Let's go play. So come on and get ready, come on and get ready. And giddy up, let's go have some fun, yeah, live it up. Put your heels on, red lipstick, let your hair down, raise your glass to a girl's night out. Giddy up, call all your friends, can't get enough. Let's turn it up to ten, we're going out tonight, feeling right, the night is still young. Come on, girls, giddy up. Dance floor is jumping, music is pumping, let's get into something. Let's have some fun. So line up, Patron, let the good times roll.
Set, go. So come on and get ready, come on and get ready. And giddy up, let's go have some fun, yeah. Live it up, put your heels on, red lipstick,
เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นไถดินกันแล้วครับไถดะนะครับเพื่อเป็นการทำให้ดินร่วนซุย แต่ไม่น่าเชื่อครับวันนี้ผมมีน้องกฤษครับ เดินทางเข้ามาช่วยผมโดยที่เรียกว่าจิตอาสาจริงๆครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเจอกับผมในงานที่ไปเรียนวิชานะครับกับอาจารย์ธงชนะพรหมมิ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยก็คือการทำกสิกรรมไร้สารพิษ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าบุญภาวาสนาส่งกันแล้วครับทำให้น้องกฤษเนี่ยได้จับพลัดจับผลูนะครับมาร่วมงานกันแล้วก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจที่เขาเรียกว่าช่วยเหลือเผื่อแผ่ยามที่น้องเขามีเวลาว่างนะครับไม่ได้ไปไหนเขาก็แวะมาหาผมที่สวน Relax Garden and PandinthongFarm นี่แหละครับเขามาเพื่อที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือโดยที่เรียกว่าไม่ถือว่าจะต้องเป็นงานที่จะต้องถูกจ้างวานหรือไม่นะครับด้วยใจที่เรียกว่ามีความพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจเขาเรียกว่ามีทั้งการเรียนรู้ที่จะพร้อมที่จะเป็นแบบครูพักรักจำแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการทำกสิกรรมหรือว่าการทำกาแฟซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าน้องเนี่ยอดีตเขาเป็นระดับผู้จัดการแต่เขาก็ยังทำตัวเป็นคนที่เรียกว่าติดดินนะครับเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาดูฝีไม้ลายมือกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้น้องเขาได้ทำการไถดินโดยที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ทำให้เขาดูทำให้เขาดูก็คือบางจุดที่โฟกัสว่าจะต้องระมัดระวังเราก็ไม่ให้ใกล้กับกำแพงเพราะว่ากำแพงนั้นมีการทาสีหลอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ปล่อยมือละก็จะให้เขาทำในส่วนของส่วนอื่นๆทั่วๆไปก็ถือว่านี่คือสิ่งที่น้องเขาก็เรียนรู้เข้าใจกระบวนการเขาก็ลงมือทำนะครับพอลงมือทำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ไม่ใช่มือใหม่หัดขับนะแต่เขาเป็นมือใหม่ที่ทำได้แล้วก็ทำเป็นและก็ทำได้ดีนะครับนี่จะเห็นได้ว่าโอ้โหเขาก็ ทำการไถ รถไถโปโรเนี่ยถือว่า ยิ่งใช้งานก็ยิ่งประทับใจ ถ้าหลายๆท่านคงจะได้เห็นว่าอ๋อ โอ้นี่มันไถได้ในพื้นที่ขนาดนี้ ถ้าถามว่า พื้นที่ขนาดนี้นะ แล้วก็ใช้รถไถเดินตามขนาดนี้เนี่ยผมบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าประหยัด ราคาก็หมื่นต้นๆนะครับ หาซื้อได้นะครับลองติดต่อกับทางร้าน ทางการเกษตรนะครับอันนี้ผมก็ซื้อที่จังหวัดสกลนครนะครับที่โรงกลึง นะครับแล้วก็ได้ เอามาใช้งานอย่างจริงจังก็ในช่วงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เอา รถไถคันนี้นะครับมาอันนี้ก็เจอปัญหาครับปรากฏว่า ดับเพราะว่าเรา เรา เขาเรียกว่า เร่งความเร็วน้อยไปนิดนึงคือเขาเรียกว่า เร่ง นะครับ เร่งน้ำมันน้อยไปนิดนึงรถมันก็เลยแบบพอเวลาเจอแรงฉุดมากๆเข้ามันก็สู้ไม่ไหวมันก็ดับมันก็น็อกนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่า แก้ไขได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เรียนกับทุกท่านนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราโชคดีนะครับที่ ทำการเกษตรแบบ ไม่ใช่เป็นบนพื้นที่ที่ใหญ่โตอะไรนะ ก็บนพื้นที่ประมาณสองไร่ โดยส่วนหนึ่งก็เป็น พื้นที่ที่เป็น เป็นอาคาร นะครับเป็นร้านแล้วก็เป็นที่พักอาศัยแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ปลูกผัก ปลูกผลไม้ปลูกไม้ยืนต้น แล้วก็ พื้นที่นี้เราก็ จะทำการ นะหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้านวลน้อยเพราะว่าหญ้านวลน้อยเนี่ย หญ้านวลน้อยเติบโต ง่ายนะครับ ไม่ยากแต่เพียงแต่ว่าเราก็ควรจะ มีดินที่ดีให้กับเขานะครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ย และปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยก็เป็นสูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมิ ที่เราไปเรียนรู้แล้วก็ เรารู้ทันทีเลยว่าการที่เราจะใช้สารอาหาร หรือว่าธาตุอาหาร เอ็น พี เค เนี่ย มันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเติบโตได้เร็วอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาเติบโตเร็วๆเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัว N หรือไนโตรเจนนะครับ และเราก็ เอาปุ๋ยเนี่ยมาโรยเข้ากับดินแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนั่นเป็นกระบวนการต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นเราก็เตรียมดินก่อนนะครับ ถ้าดินเนี่ย เราลองนึกถึงภาพนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีเครื่องมือทางการเกษตรอย่างเช่น รถไถนาแบบเดินตามขนาดเล็กนี้นะครับ และเราใช้จอบ ใช้คราดตะกุย ค่อยๆทำเนี่ยโอ้โหผมว่าเล่นเอาเหงื่อตกอะนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีรถเนี่ยเราใช้น้ำมัน ไม่มากนะครับ เติมเข้าไปแล้วก็ใช้แรงของเราเนี่ย รากดึงหรือว่าเลี้ยวในจุดที่เราต้องการให้เลี้ยวนะครับและเราก็ พรวนไปซ้ำๆพรวนไปซ้ำๆนะครับเจอเศษยุงเศษหญ้าหรือว่าเศษไม้เราก็เก็บออก นะครับมันก็จะทำให้เราทำงานเนี่ย ได้เสร็จภายในเวลาที่น้อยนิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ เราทดสอบดูนะครับแล้วก็มาบันทึกเสียงที่หลังเนี่ย เราพบว่าประมาณสัก สามสิบนาทีเนี่ยเราทำแปลงนี้สำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นการบันทึกเสียงทับ ในวิดีโอคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนระหว่างที่เราบันทึกจริงๆเนี่ย เราก็เจอปัญหา ของการบันทึกมันไม่มีเสียงแต่ก็เป็นข้อดีทำให้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราถ่ายคลิปไว้ แล้วเราก็มาบันทึกเสียงทีหลังเนี่ยเราสามารถ เติมแต่ง เรื่องราวที่เราอยากจะสื่อสารให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นทุกๆปัญหาที่เราเรียนรู้แล้วก็ ฝึกฝนเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญญาปัญญาที่เราเนี่ยได้ ประดิษฐ์ประดอยหรือคิดอ่านที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมันก็ เกิด ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับตอนนี้น้องเขาก็ ทำแป๊บเดียวก็จะจบเนื้องานตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ผมมองดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะซ้ำในส่วนของ โซนที่มันมีความเปราะบางนะครับใกล้ๆกับ ผนังตึกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ นี่ถือว่า น้องเขาทำงานได้เนียบมากน้องกฤษนะครับพลัสธรนะครับชนะบัว ก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีจิตอาสาแล้วก็ใฝ่ธรรมะนะครับ เป็นคนมีธรรมะในจิตใจ แล้วก็ เข้าวัดเข้าวาเป็นประจำนะครับ ใครรู้จักคนนั้นก็จะรักนะครับ ตรงนี้ผมก็รีบ ไปจัดการเอาไอ้ตัวเศษขยะเศษหญ้านี่ออกไปทิ้งนะครับก็เตรียมที่จะ มาช่วยน้องเขา สานต่อใน จุดที่ได้ ไถไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าไถดะก็คือไถไปทั่วนะครับแล้วก็ไถแปรแล้วก็แปรให้มันอยู่ใน ร่องในรอยที่เรา ต้องการที่จะ ปรุงแต่งนะครับสถานที่ให้มัน ให้มัน ตรงกับตามวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้เราก็มีการขยับพวก ม้านั่งม้านั่งเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ ปรับพื้นที่ในการที่จะ ไถเนี่ยไปยังพื้นที่โซนนู้นนะครับซึ่ง ตรงนี้เราจะได้เห็นแล้วว่าในมุมกล้องที่ถ่ายไปเนี่ย ก็ เห็นผมเตรียมตัวแล้วนะครับถอดหมวกแล้วหมวกนี่เกะกะเกินนะก็เตรียมที่จะมาช่วยงานน้องเขาต่อ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับงานของเราเขาบอกว่าแม้นหมู่ใดใจรักสมัครสมาน ประกอบการสิ่งใดก็ได้ผล ปลวกนิดๆจิตร่วม รวมระคน อาจจะขนดินเด่นเป็นกองเอ่ยนะครับ อันนี้ ก็ใช้ได้บทกลอนนี้ใช้ได้กับทุกเ, เรื่องราวนะครับที่ ความรักความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยจะ ก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาลในเนื้องานนะครับ ตอนนี้ น้องเขาก็ดูแล้วว่าทิศทางที่เราอยากจะให้ไถเนี่ยเป็นอย่างไรนี่ เราก็เริ่มตีวงให้มันกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นก็เลาะมาทางด้านนี้แล้วนะครับ นี่ เนี่ยผมชอบรถไถขนาดนี้นะเพราะว่ามันเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว มันสามารถ คุมเกมคุมเส้นทางได้ไม่ยากนะครับ ก็เรียกว่า ลุยมาตามเลาะมาตามแนวนู้นแนวนี้เนี่ยเราทำได้เลยนะครับ นี่ โอ้โหเห็นแล้วหลายท่านคงนึกมันเคี้ยวนะเออซื้อสัก คันดีไหม ซื้อได้ฮะก็ มีตังซื้อได้เลยนะครับ ผมว่าเป็นรถไถประจำบ้าน แล้วเอาไว้ ปลูกผัก ปลูก อะไรอ่ะปลูกผักปลูกพืชที่เราอยากจะทำไว้ทานสบายมากนะครับ ซึ่งท่านจะได้เห็น เรื่องราวที่ผม ทำแปลงผักเนี่ยในเพจ Facebook นะครับ RelaxGarden and PandinthongFarm ท่านจะเห็นได้ว่าโอ้ มีการปลูกผักไว้เยอะแยะเลยนะครับ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นคะน้าใบ คะน้าเห็ดหอม หรือว่า ผักกวางตุ้งนะครับ หรือว่าผักบุ้ง นี่อันนี้ก็เอาคลาดมา จัดการนะครับ จัดการ ดึงฟาง ที่มันเกะกะ เส้นทางที่จะต้อง อ ให้รถไถเนี่ย ก้าวผ่านเนี่ย ก็เรียกว่า เราก็จัดให้มัน กระชับขึ้นนะครับ พอกระชับขึ้นก็เรียกว่า แบบนี้เดี๋ยวก็งานของเราก็ จะสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เพราะเรา เราไถ หลายๆรอบเนี่ย ดินจะร่วนซุยมากนะครับ เราก็นึกถึงว่าโอ้โหนี่ขนาดเรา ทำกันอย่างนี้เนี่ยสองคนเนี่ย คนหนึ่งรู้งาน เก็บกวาดหรือว่าคนหนึ่งรู้งาน มีการไถไปแต่ละแนวเพราะเขาจะรู้นะ ว่าแนวไหนที่เขาไถไปแล้วและอันไหนที่จะต้องไถซ้ำตรงไหนที่ ยัง ยัง ไม่ได้ไถ เขาก็จะมาซ้ำนะครับ แล้วพอเวลา ดินที่แข็งๆเนี่ย เราตะกุยเนี่ยไปสักช่วงแรกแล้วเรามาซ้ำเนี่ย ดินมันก็จะเรียกว่าดินมันร้าวนะดินมันเปราะแล้ว ก็มาซ้ำอีกทีก็ทีนี้ก็ง่ายแล้ว ง่ายเลยนะครับ เห็นนะฮะว่า นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน RelaxGarden and PandinthongFarm นะครับ ก็ถือว่า ส่วนตรงนี้เนี่ย จะทำเป็นสวนหญ้านวลน้อย แล้วเราก็จะเอา โต๊ะกาแฟเนี่ย มาตั้งนะครับ หลังจากที่หญ้าเนี่ยมันขึ้น งามแล้ว ก็ เป็นอะไรที่ ต้องติดตามนะครับ ความสวยงาม แต่ก็ไม่ได้ ผ่านคืนวันอัน สั้นนะ ต้องใช้เวลาทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวค่อยมา พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ
Put your heels on, red lipstick, let your hair down, raising your glass to a girl's night out. Giddy up, call all your friends, can't get enough. Let's turn it up to ten, going out tonight, feeling right, the night is too young.
เมื่อการทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เราก็จะค้นพบว่าหลายท่านคงจะเหนื่อยนะ คือเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยอย่าคิดว่าเขาไม่เหนื่อยนะ เขาเหนื่อยเป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคว้า หรือว่าเปลี่ยนนะครับ ที่จะทำแทน ก็อยากจะให้พวกเราได้รู้ว่า งานของเราจะเสร็จได้เนี่ย มันต้องมีมือหนึ่งมือสองนะครับ หรือไม้หนึ่งไม้สอง พอเรา จัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เข้ารูปเข้ารอยแล้วเห็นว่าสมควรแก่เวลาเนี่ย เราก็เตรียมที่จะพักได้นะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ย จริงๆแล้วมันคงไม่มีอะไรที่สมบูรณ์พร้อมหรอก แต่ถ้าเกิดเราเป็น คนดูแลงานหรือคอยควบคุมเนี่ย เราต้องดูออกว่างานนี้ ผล ผลลัพธ์เนี่ยหรือว่าประสิทธิผลที่เกิดขึ้นในการที่เราลงมือทำเนี่ย มันได้ผล เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่จำเป็นต้องเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อมันมีประสิทธิผลที่เหมาะสมแล้ว เราก็สามารถพักแล้วก็ จัดการ เบรกงานของเราเพื่อที่จะทำ เรื่องราวในตอนต่อไปได้นะครับ
Giddy up, let's go have some fun, yeah. Live it up, put your heels on, red lipstick, let your hair down, raising your glass to a girl's Night out, giddy up. Call all your friends, can't get enough. Let's turn it up to ten. Going out tonight, feeling right. The night is still young. Hey, hey, we're going out tonight, feeling right. The night is still young. Come on, girls, giddy up. Giddy up, call all your friends, can't get enough. Let's turn it up to ten. We're going out tonight, feeling right. The night is still young. Come on, girls, giddy up.
เมื่องานของเราเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เราก็ถือว่าสรุปในช่วงที่หนึ่งก็คือการเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ และเราก็พักไปรับประทานอาหาร เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วช่วงเย็น เราก็เตรียมการที่จะมาผสมปุ๋ยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงจะหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้านวลน้อยก็เป็นอันว่าจบกระบวนการนี่ก็คือเรื่องราวที่ฝากทุกท่านเป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องอยากที่อยากจะบอก และก็เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของการทำงานครับ